พ่อช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
ไปหน่อยนะคะ
ไปเลยค่ะลูก อืมพอแต่เปิดไฟโอ้อ้ายก็หล่อเนาะอีหลีเนาะโอ้ยอ้ายก็หล่อเนาะ
ไอ้ก็รอเนาะ
<laughs> หันขึ้นหันเงยเงยขึ้นสิเออเงยหน้าขึ้นสิโอ้เออๆๆคืออยู่คืออยู่
ไอ้ก็แลเนาะ
อันนี้ค่ะแม่
เมาเหล่าก็
ข้อยสิไปก่อนเจ้าแล้วอ้ายลูกพี่
ฮะ
เจ้าออกบ่ได้แล้วพู้น
ที่ว่าให้ได้เลยคนรถเจ้าปะนี่
เอออีหลีก็ออกบ่ได้จักคนดอกหวาว่าแล้วก็ได้
รอได้เลย รอให้มันซ่าก่อน
เออรอมันซาก่อนรอซาคือฝนตกนี่ติ
มาเอาในนี่
ใส่ไปเดี๋ยวนี้
มาเอาได้นี่มากอดแข้งกอดขาเขาอยู่นี่
เอ้า
พระประแดงอาเขต
อยากลูกหลากอยากเต่าเถอะเนาะ
ไปแหมลูกเขาเอิ้นอยู่พู้นน่ะไปเถอะแม่ โอ้โฮก็เฮ็ดน้องไปทั่ว
นิ่งกันหน่อย
เนาะ
โอ้ๆๆ
วันนี้ยินโดนเราได้นิ่งกันหน่อย
ให้รถคือบ่แจ้งปานใด
มันแปลว่าหยัง
พี่ย้อสวงกันนะ
มันนักกะขี้กะเดียม
กูได้นิ่งกันหน่อย
นิ่งกะน้อย บ้านข้อยบ่ว่านิ่งกะน้อย
มาขอยบ่ได้เอิ้นมานี่ก็หน่อยได้
เออยังไง
นิ่งขี้กะเดียม
จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
นี่ประเทศไหนวะนี่ประเทศไหน
ฮะ ประเทศ
โอ้ อันนี้ไทยสุรินทร์อันนี้ไทยศรีสะเกษ
บ่เขาอยู่โนเวย์
จุบจุบปะนี่ไหม
บ่รู้จักทาง
จุ๊บจุ๊บ
<laughs> นี่แน่
จุ๊บจุ๊บประเทศโนเวย์
โนเว
มันบ่รู้จักทาง
ฮะ
No way
โนเว
เออ
อ๋อมึงแปล
มันบ่รู้จักทาง
โนแปลว่าไม่เวแปลว่าหนทางถนนบอก เวแปลว่าวันว่านันดี วันเวบอก
โอ้ <laughs> วัดเว
เอาเอาเข้าไปก่อน
บ่ได้ออกง่ายดอก อ่า ระบายรถออกซะก่อนเนาะค่ะเนาะ
แม่ทางนี้แม่
รถเขาอยู่แถวสองเห็นไหม
เอาไปรอด
แต่ว่า
เอาไปโลดไปได้อยู่ไปได้อยู่ไปได้อยู่
ใช่ไหม
ทะเลทะเลไม่มีทะเลดาว
ทะเลนี้มีแต่น้ำขี้สีก
ไปกลางหัวใกล้ๆค่ะ
บ่เป็นหยังดอกมันเดี๋ยว ลืม <laughs> โอ้ป๊าป๊าเลาจำได้เด้มาจอดที่นี่จะดูแลให้เป็นพิเศษเลยเพิ่นว่า
ห้องน้ำใด มันมีสองหม่องแหม
เอ้านี่ว่าปากว่าเตียงน้ำพี่น้องเนี่ยน่ะ
เอ้าข้อยก็เว้าแลบๆอยู่นี่เดะ
ยังเงียบอยู่ปล่อยทิ้งช่วงแล้วเราพี่น้องสิว่างเว้ง
บ่วังเวงดอก เบิ่งแต่เจ้านี่ เขาก็โอเคแล้ว อีหลีข้อยบ่ทันอยากเข้าในรถ
เนี่ย
มันบ่ทันได้ครบแปดนาทีเออ คลิปนี้ข้อยสิเอาแต่เจ้าผู้เดียว อีหลี หายคิดฮอดเจ้าอีหลีเขาเจ้าคิดฮอดเจ้าคือหยังนี่
วลีไหม
ฮะ
วลีไหมไอ้ก็รอเนาะ
ติโอ้ เอาใหม่เริ่มต้นใหม่เนาะ
เดี๋ยวจะไปบอกทั้งเวทีอยู่
เออ เริ่มต้นใหม่เนาะ เอออ้ายก็หล่อเนาะ
ไอ้ก็รอเนาะ
เอออ้ายก็หล่อเนาะ เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ ลาเป็นหางเคียง
ไปอาบน้ำเดี๋ยวจะค่ะว่าลงป่าน้ำเอาลงมาจากไหนแม่ โอ้
สาวล้วนๆ
แหมข้างหน้าเขาเจ้าโบกว่างหั้นบ่โบกนำ พอแต่ข้างหลังเปิดออกมา <laughs> คือฟ้าวโบกแท้ลูกพี่ <laughs> ว้ายผู้สาวน่ารักบ่จ้าเพิ่นว่าเร็วๆเร็วๆๆอันนี้เจ้าแหมก็อ้ายก็หล่อเนาะมาแหม
ไอ้ก็รอเนาะรออยู่ใส่
เออ นั่น
โอ้ย
ว้าย ว้าย
เอาจนได้เนาะคอนเทนต์มึงเนาะ
โอ้ไม่ใช่ค่ะ แค่กล่องเดียว นอกนั้นอะไร
อะไรอะไรอะ
โอ๊ยกำลังสิอยากรู้นำอยู่
เอาไม่แก้ม
ยังอีกล่ะ
บู๊คนยังมาเถ่าเนี่ย
เอา
อ้าวเสาปิดแปง
บอกเป็ดหน่อย
มามันหัว
โอ้ย
ขาเจ๊
ไม่แม่ได้ลูก
เดี๋ยวๆๆว่าหั้นมันคือว่ากูอยู่บัดทีนี้มันคือเปลี่ยนเสียงไวแท้
ตัว
เปลี่ยนเปลี่ยนเกือบคนเด้อผู้สาวหลายปานนี้มันจะไอ้พูดออกมา
อะไรอะ
หัวเต้าหู้ติ
มันก็ได้ใส่เกือบหนังได้ปะ
เอามาเป็นหยังแน่ล่ะก็อ้ายก็รออยู่แหม เป็นทุนอยู่
แสดงว่าเขาเจ้าคือเอาหัวออกทางนั้นข่อยคือเอาหัวออกทางนี้
มาศูนย์แท้
แล้วนะผู้สาวกูลืมไปว่าผู้ชายอีบุตร
บ่แม่นรถเฮาสิออกในสา
คันนี้ออกเลยรถคันนี้รถใคร
เฮาคือหันบ่คือหมู
อ๋อหนูจะออกคันนี้แหละค่ะเออหนูจะขึ้นคันนี้แหละแต่ว่าให้เขาออกก่อน
โจมซอยกันกับซอยแลมโบผู้เดียวกับโจมวิทย์แล้ว
เออ ผู้ใดก่อน
แลมโบ
แล้วบ่
แล้วหุ่นไปบ่
มันจมจมเลยอยู่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยุ่งไปบ่
รถนั้นรถพิษมันก็โจมปิ้นนี่โจมปิ้นนี่มึงผู้เดียวก็ได้แล้ว
เอาไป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 ดู
แป๊บนึงเด้อ
เอาไปดู
ไปบ่
มันก็เป็นไง
เออ เออ
เฮ็ดปากด้วยปาก
เดี๋ยวได้อีกสามนาที
เบิ่งปากว่าเบิ่งปากมึงเนี่ย
เฮ็ดปากบินแหม่ปากบินเนี่ยดู
แม่เห็นเลย
เดี๋ยวมาคอยมาคอยจับมาคอยจับกินให้มาเร็วเร็ว
โอ้ยบ่ได้เลย
โอ้ยวอเก็บเป็นเก็บเป็นนางเอกเลยแม่ได้เงินมาหลาย
เออน้องน้องพ่อจับเลยเออ คอยหูจักอยู่พี่แหน่เขาอีผัวเจ้ามาลงเป็นตลก
เออ นั่น
เหตุผล
ว้ายถ้ากูเป็นตลกไปยี่แหลมกับบ้าห้าสนุกเว้ย
ล่าสุด
โอ้ยเพิ่นว่าจังซี่
ว่าจั่งใด
เพิ่นว่าเสียวแต่ผู้หนุ่มเขามาเล่น
เออ
เพิ่นบ่อยากเบิ่งผู้เฒ่าคันเบิ่งผู้เฒ่าไปเบิ่งบ้านพักคนชราพุ่นว่า
มา มาใกล้ๆนี้ มึงไปหยังยังหันหน้ามาหา
เฒ่า
ปวด
วัดเถาะ
โอ้
คอเด้อบาดนี่
ย มึงว่าแบบนี้ดูถูกพี่แก้มได้นี่ มึงจะมาพี่แก้มเขามันบ่
บ่ได้ว่าเราเฒ่า
มึงอย่าตอกย้ำมึงอะล่ะ
ข่อยบ่ได้ว่าเราเฒ่าอีกแค่
ว่าผู้ใดนี่
แม่นบ่
อัน อันเอาไว้บ่ดิ
แม่นบ่เอก
ตำทั่วทิมซอยไส้ได้นี่
ทำไมมึงกะ
เอาไปแล้วเจอกันเด้อแม่
ตำทั่วทิมซอยไส้เอาไว้บ่ดิ
เออๆจัดการมัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับผมไป
เอาไว้บ่เอา
ไปหิพามันหนี อุ๊ยๆๆอุ๊ยๆว้าย
สิสกปรกเลยโอ้ย
น้ำมันแดงตะเหม็น
อ่ะเป็นพีวีพอว่างที่ไหนหรอ
รถเด้อล่ะรถรถเพราะว่าพอบีกันเลยไปเลยไปแม่
โอ้ย เขาสิตำปากแอวมึงดิ เออๆอย่าแม่งแงอย่าแม่งแงน้ำฟองใส่มัน
เรียนเกียร์หายครับผมเกียร์หายแล้วครับ
ว่าอย่าบอกเนี่ย
เกียร์กู
บัดนี้เอาขึ้นบัดนี้น้ำขี้สีกเด้อบัดนี้เหม็นคือหยังนี่ อุ๊ย บ่ทันได้เต็ม
คือบ่รู้ว่าแอมแบนนะคืออยากตายก็คือจับไม่ได้ลง
เอาแค่นี้ล่ะ
บ่ลงทุนลงเฮียงหยังเลย
บ่
เรียกกระจกลงตาย
นั่งอยู่ท้องรถ
โอ้ย
เอาสิ
ไม่เนาะ
<laughs> เอา เอาเพิ่นสิเหยียบน้ำใส่โอ๊ย
บ่ลงทุนยัง บ่ลงโอ้ยบ่ลงโอ้ยบ่ลงทุนลงเฮียงหยังน้อยกินกินอยู่ใต้กับใต้เนาะเปิดกระจกใต้กับใต้
เอาไทยบ่บ่รู้เลยว่าไทย
เดี๋ยวๆแม่นหยังก่อนนี่แหม
เนาะ
อันย่างนำก้นเขานี่แม่นหยังวะเถาะ
ยิ้มให้น้อยอุ้ยก็บ่เป็นหยังแม่จังหวะที่เดือนเออแต่อยู่บ่ให้แม่ไทยเนาะแม่นบ่แม่อาวุโสไปแห้งแล้วมัน
บ่ได้ว่าเจ้าเฒ่าเลย
เออ นั่น
เจ้าหนึ่ง
แม่นหยังพะวอกแพว่นำเขาวะเถาะ
คอยเข้าใจเจ้าอยู่เจ้าล่วงเจ้า
ว่าเขาออกกัน
ติ
ล่วงยากขึ้นยากเจ้าต้องเรียนกระจกไทย
เออ เออ
ลง
นั่นนั่นนั่น
บ่ได้ไปดอกมื้อนี้บ่แล้วจังใดก็บ่แล้ว
บ่ บ่
เอาเอารถรถคันนี้
กลับคืนมามึงสิหัวกลับคืนไปหยัง
แกมึงถ่ายคลิปสามสิบนาทีป่ะ
แปดข้อยหัวแต่เริ่มวางเจ้าอันนี้แล้วแหม
แต่มึงว่าแล้วไหม ยี่สิบสองที
แปดแปดแปด
ว่าแล้วสะสมแต่มือแรกมือละนาทีเอามาร่วมกันแปดมือแปด
เห็นบ่นั่นเพิ่นเอิ้นเอาอยู่นั่น
หลายบ่ไอ้หนวด
โอ๊ยบ่
บอกโอ๊ยว่ามัน
กระเทยหามาหยังอั่นเขาเต็มหน้าอยู่
คนแน่นอนเลยนะ คนแน่นอนอ่ะ
เออ
กูยันยันเลย
หัวมันแสบมันแสบ
แอบดอกมันกุยกุยอยู่มันยาว
โอ้ย
น่ากลัวว่ะ
มาสูนแท้เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ